ขนาดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดอะไรเนี่ย
ก็อีแจนลูกจีนไง
แต่ลูกจีนไหนไม่รู้จักไม่มี
ขายก๋วยจั๊บ
ใครเขาชื่อนั้น ใครเป็นคนเล่าให้ฟังเนี่ย ใครเป็นคนบอกเธอ
ก็พี่ไอ้มิ้นไง พี่ไอ้มิ้นเลย สนิทกับพี่เนี่ยอยู่กับพี่ พี่ไอ้มิ้นเนี่ย
อ้าว
เหรอ
จะเรียก
มาเล่าให้หนูฟัง
จะเรียกไอ้ก็ไอ้ จะเรียกพี่ก็พี่
ก็หนูนับถือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ไว้ก่อน ว่าแต่เธอ ไอโอ ลูกตาอิน ขายโอ่ง
โอไหน ไม่รู้จักวันวันๆก็อยู่
ไอโอหัวทองทองอ่ะแอ๊กแอ๊กอ่ะ
ไม่รู้จักวันวันๆก็อยู่แต่บ้าน อยู่กับพี่สองคนเนี่ย
ก็เนี่ยไอ้มินเล่าให้ฟังเนี่ย
อะไร เมิร์ฟ
นายมินไอ้เมิร์ฟเนี่ยสองคนเนี่ยเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่แล้ว
ว่าเธอน่ะ มีแฟนใหม่แล้ว
เออ
ก็เพื่อนพี่ก็มาเล่าให้ฉันฟังเนี่ย
มึงเชื่อกันไหม
กูเชื่อนี่กูเห็นเมื่อกี้กูจะตบอยู่แล้วเนี่ย
วันเป็นเชื่อเหรอ
ก็เชื่อนะสิ
จะเชื่อกันทำไม ขนาดพวกกูกูยังไม่เชื่อตัวกูเองเลย
อืมนี่มึง
กูลองใจ
มึงมาลองใจอะไรตอนนี้มันโอ้โห
ก็ลองใจว่ามึงรักกันจริงไหมแสดงว่ามึงรักกันจริงเนี่ยหึงกันโอ้โหแทบบ้านแตกเลย
มึงลองใจอย่างนี้ได้ยังไง แล้วถ้าเขาเลิกกันจริง ๆ แล้ววันเพ็ญจะยังไง
เดี๋ยวกูเอาวันเพ็ญเอง
เฮ้ย
เอาอกเอาใจแทนเขาไง
มึงนี่
มึงนี่ไม่ได้เลยนะ
จัดการเลย
เพนจ๋า
ไม่ต้องมายุ่ง
เขาขอโทษนะ
ไม่ต้องเลย
มันหลอก
เมื่อกี้พี่ขึ้นเสียงใส่หนูอะ
ก็โมโหอะก็คิดว่าวันเพ็ญ
คบกันมาตั้งนานพี่ไม่เคยทำเลย
ก็คิดว่าวันเพ็ญมีคนใหม่อะ
ทำไมพี่ทำกับหนูอย่างนี้
ก็เลไลมาดิมันก็ถึงเป็น
เขาอุตส่าห์รักตัวเองมาตั้งห้าปีแล้วนะ
อย่ามาพูดเลย ไม่ดีด้วยหรอก
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ประชดมีผัวใหม่เลย
ไม่
มึงเนี่ย โอ้โหแทนที่จะช่วยกัน
คบพระเอกเครียดว่าคบกับตลกดีกว่า
ไอ้มิ้นมึงพูดดี วันนี้มึงมีเหตุผล
ไม่ดีด้วยหรอก
เฮ้ย
พี่ไพวันนะเจ้าชู้ชอบส่งสายตาหวานให้คนอื่น
เอ้ย ตื่นตัวหน่อย
อืมขอโทษ
เฮ้ จ๊ะนะจ๊ะ
เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะดีได้ไหม
รักแต่แก้วตา
เฮ้
เหมือนบุญพาพบนักขามณี นางเอกป้ายแดงเมื่อไรจะแต่งกับพี่
อีกนานเลย
ให้แม่ไปขอกับพ่อกับแม่ระพี ลูกสาวพ่อมี โปรดปราณีหน่อยนะ
ของพี่ชายรักจริงใจ ต้องถามคุณยายคุณย่า บอกจะมาขอ ยังต้องรอเวลา สินสอดหนึ่งน้องมีไม่พอพ่อก็ไม่ว่า ขอเพียงสัญญา อย่าแอบไปหาบ้านน อย
บอกเลยพี่ไม่เคยเจ้าชู้
จริงนะ
จะรักแต่ชมตรู รักที่มีอยู่ เกินร้อย
จะเชื่อคำกลัวเจ็บช้ำซ้ำรอย เปลี่ยนใจบ่อยๆ นางเอกกี่ร้อยกี่ร้าย
โอ้ยปวดใจจัง
ปวดให้จริงเถอะ
โถ น้องนางอย่าไปฟังคำใคร
ที่สุดที่รักผู้หญิงนั้นมา อยากไกลเสน่ห์แรง เจ้าเล่ห์ลายเหลือ ดูแล้วเชื่อไม่ได้
โปรดจงเชื่อใจ ที่ไม่รักใครเราแก้วตา
สัญญานะ จะเป็นแบบนี้นะพี่ไพวัน
อืมก็ถ้าหากว่าไม่มาโกหกพี่ว่า วันเพ็ญนะมีคนรักแล้วพี่ก็ไม่โมโหแบบนี้หรอกรักวันเพ็ญคนเดียว
ปากหวาน
บอกเลยพี่ไม่เคยเจ้าชู้ จะรักแต่ชมตรูรักที่มีอยู่ เกิดร้อ
จะเชื่อคำกลัวเจ็บช้ำซ้ำรอย
ย
เปลี่ยนใจบ่อยๆนางเอกกี่ร้อยกี่ร้อย
แต่ละคน
โอ้ยปวดใจจังโทน้องนางอย่าไปฟังคำใคร
ที่สุดที่รักผู้หญิงนั้นมา อยากไกล
มึงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะ
เจ้าเล่ห์ร้ายเหลือดูแล้วเชื่อไม่ได้
โปรดจงเชื่อใจ พี่ไม่รักใคร แล้วอ้อมจ้า
พี่ไพวันอย่าพ่อไม่เห็นเข้า
วันเพ็ญนี่นี่ไพวัน
รับ
ฮะ
เบาๆหน่อย
รางวัลเลย พี่โน่รับรางวัลด้วย
อายคนอื่นเขาบ้าง
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ
ขอบคุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ
น้องโล่แล้วก็น้องอ้อมนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่จรัสด้วย